Eat on the way.
สวัสดีค่ะ พบกับทรายนะคะในรายการ Eat on the way รายการที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชิมไป Checkin และแชร์ค่ะ วันนี้นะคะทรายก็อยู่ที่ร้าน Zana's Bean ค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสองค่ะ และในวันนี้นะคะทรายไม่ได้มาชิมคนเดียวอย่างแน่นอนค่ะทรายพาคู่หูมาด้วย ไปพบกับคู่หูของทรายเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะทรายก็อยู่กับคู่หูคู่ชิมของทรายแล้วค่ะ
ทีมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะทรายก็จะพาคู่หูของทรายนะคะ มาชิมขนมหวานที่อร่อยที่สุดในย่านพุทธมณฑลสายสองค่ะ วันนี้อยากชิมอะไรดี
น่าจะเป็นบราวนี่มั้ง
บราวนี่
นะคะ
ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า เมนูที่เราจะพามาชิมกันในวันนี้นะคะ แล้วปกติชอบกินขนมแบบไหน แนวไหน
อืมจริงๆชอบกินบราวนี่มาก
ชอบกินบราวนี่ใช่ไหม
ใช่กับเค้กชอบกินมากกินจนแบบน้ำหนักขึ้นอ่ะ
กับ ชอบช็อกโกแลตว่างั้น
ใช่
ตอนนี้ก็ขึ้น ตอนนี้น้ำหนักขึ้นค่ะ
ใช่แต่ก่อนแบบแต่ก่อนผอมกว่านี้สิบโลอ่ะนี่ขึ้นมาสิบโลเพราะว่ากินเค้ก
ใช่เปล่า คิดไปเอง แล้วชอบถ่ายรูปไหมปกติ
<laughs> ก็คือคือก่อนกินต้องถ่ายอ่ะ
ต้องถ่ายใช่ไหม
แล้วก็ชอบ Selfie อะไร
ตรงคอนเซปต์ของรายการเลย เพราะว่ามาในรายการเนี่ยต้องเช็คอินถ้าไม่
อืม
Checkin ไม่ปล่อยกลับบ้าน
อ๋อ
จริงๆ
อันนั้นเช็คเลยละกันเอา
อย่าดิขนมหวานยังไม่มาเลย แล้วเคยแบบว่าตามแบบตามรอยขนมหวานในโซเชียลไหมแบบว่าร้านไหนดังร้านไหนเด็ดอะไรเงี้ยเคยไปลองไหมแบบ
<laughs> ก็เคยนะคะเคย
ในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเห็นรีวิวอะไรประมาณเนี้ยอืมเคยใช่ไหม
เคยค่ะเคย
อืมดูบ่อยปะแบบพวกขนมหวานทุกคืน
ใช่
ก่อนนอน
<laughs> ก็คือแบบ
มันเหมือนกันเลยอ่ะ
แชร์จนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยแชร์อะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแอบรำคาญนิดนึง
<laughs>
แล้วชอบแล้วตอนนี้ตอนนี้ดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่ผลงานในตอนนี้
ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ก็ร้องเพลงค่ะร้องเพลงใช่
ร้องเพลงใช่ไหมอ๋อร้องเพลงนะคะก็คู่หูของเราวันนี้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านเสียง
อยากคุยเยอะ
และ <laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายรายการนะคะเราจะให้แขกรับเชิญของเรานะคะโชว์เสน่ห์นิดนึง
<laughs> นิดนึงเนาะ
เออร้องเพลงนิดนึง
เอานิดจริงๆนะจริงๆ
ท่อนเดียวสั้นๆง่ายๆค่ะก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมช่วงที่สองรายการเลยค่ะ
<laughs> เอ้ย
บ๊ายบาย
Eat on the way.
ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าดูอาหารบนโต๊ะสิคะ เยอะมากๆเลย แต่เราจะชิมตอนนี้ไม่ได้นะครีม เราต้องเช็คอินกันก่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋อค่ะ
Checkin กันก่อนเนาะ Checkin ยัง เช็คยังเดี๋ยวถ่ายให้ ซ้ำก็มาชิมเมนูแรกกันดีกว่าค่ะ เมนูนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าค่ะ
Snow Ice เซต หนึ่ง
Snow Ice เซตหนึ่งใช่เมนูนี้ก็จะเรียกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้ Snow Ice เซตสองนะคะก็จะเป็นเมนูช็อกโกแลตนะคะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะก็ท็อปปิ้งก็จะเป็นผลไม้ส่วนอันนี้ก็มีบราวนี่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นมันใช่ แล้วก็จะมีผลไม้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรามาชิมสองเมนูนี้กันก่อน เนาะ
อ่ะ
ขั้นตอนแรกเลย เอาร่มไปไกลๆ เอาไว้ไหนดี เอาไว้นี่แล้วกันเนาะ
อืม
ชิมชิมแล้วนะ จะชิมแล้วนะ ชิมก่อน นี่นะ ขั้นตอนการกินเราต้องชิมน้ำแข็งก่อนว่า รสชาติเป็นยังไงคำใหญ่ๆเลย เพราะว่าปากเราใหญ่ <laughs> นี่ฉ่ำมาล่ะฉ่ำมาดีหืม
เป็นไงอ่ะ
อร่อย อร่อยที่อืม
<laughs> จริงๆต้องกินกับท็อปปิ้งด้วยนะคะก็ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่แล้วแต่ชอบนะคะแล้วก็มีอันนี้รู้สึกจะเป็นนมหรือเปล่าแล้วก็
นมราดใช่
มีวิปครีมด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเบื่อแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขนมปังได้นะคะ
นั้นเราราดนม
ได้ค่ะ
ชิมลองชิมแบบราดนมนะ
อือฮึคือน่ากินมากค่ะ
ฉ่ำมาก
อันนี้เดี๋ยวครีมจะใส่กีวีไปด้วยนะคะ
นำจริงมันกินได้หลายอย่างเลยนะ
ใช่แล้ว
แบบเอาขนมปังมากินวิปครีมอะไรอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวเราลองชิมขนมปังดีกว่า
กินแล้วนะ
เหี่ยว
<laughs> อืม
แล้วขนมปังทำไงอะอย่างนี้นะคะมันจะคำใหญ่มากเลยนะ
จะบอกว่าก็คือเอ่อตรงนมกับน้ำแข็งมันไม่หวานจนเกินไปอะค่ะมัน
กับไอ้นมที่เราไอ้นมที่เราราดไปเมื่อกี้ใช่ไหมมันพอดีอะไรประมาณนี้
ใช่มันทำให้แบบมันทุกอย่างมันลงตัวค่ะเพราะว่าผลไม้มัน
อืมใช่มันตัดกันมันไม่หวานจนเกินไปแล้วขนมปังทำไงอะถ้าเอามาใส่นี้ก็เป็นปังเย็นได้เลยนะ
มันก็ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ก็มาชิมบรรยากาศแล้วหั่นครึ่งนะหั่นได้ไหมอะ อาจจะเลอะเทอะนิดนึง ไม่นิดอะ ทำไงอะ
ตรงนี้ก็คงตัดเลยมั้ง อืม
ใส่เข้าไปก็เป็นปังเย็นเลยอะ เนี่ย เป็นอีกเมนูหนึ่งได้เลย เป็นปังเย็น แล้วใส่วิปครีมนิดนึง ตรงนี้ แล้วอะชิม <laughs>
อืม
เป็นไง เมนูเดียวได้หลายเมนได้หลายได้หลายแบบหลายค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะหลาย character ดีกว่าเนาะอืม
อร่อยมากค่ะ
อันนี้ ช็อกโกแลต
เดี๋ยวมาที่ เมนูนี้บ้างดีกว่านะคะ Snow Ice นะคะ อันนี้เป็น Snow Ice นะคะ ช็อกโกแลตด้วยนะคะก็
ใช่ นี่ต้องทำงี้นะคะ
มีราดด้วย
ราดนมมันจะเป็นนมช็อกโกแลตนะคะ เข้มข้น
อุ๊ยน่ากินมาก <laughs>
เราราดไปให้หมดเลย ปึ๊บ นี
แล้วนะคะก็อย่าลองชิมกันเลยนะคะ
่ ใส่บราวนี่ด้วยไหม
ใส่แบบนี้ด้วย
นี่นะคะ ท็อปปิ้งก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ที่ราดไปก็เป็นห้าอย่างนะคะ ก็ ชอบกินแบบไหนก็ใส่เข้าไปเลย ส่วนเรา เราจะลองกินสตรอเบอรี่กับ ช็อกโกแลต นี่ฉ่ำปะล่ะเอาหยดนิดนึง <laughs> มีหยดด้วย หนึ่ง สอง สาม อืม
มีกล้วยด้วยนะคะ ขอกินกับวิปครีมละกัน
มันตัดกันอะ อันนี้หวาน อันนี้เปรี้ยว ตัดกันพอดีเลย
และนี้เป็นเมนูที่สามนะคะ อันนี้คือ Honey Toast นะคะ สำหรับร้านนี้ก็จะบอกว่าท็อปปิ้งเยอะมากนะคะแล้วก็มี
ใช่เยอะมากๆเลย
อ่ามีสตรอเบอรี่ด้ว่ยนะคะ
สตรอเบอรี น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแล้วก็ช็อกโกแลตด้วยนะคะ
ช็อกโกแลตนะคะ
ก็จะบอกว่าเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองค่นก็
ใช เราจะกินแล้ว
ก็ต้องต้องลองนะคะ ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนก่อนนะคะ เพราะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราหั่นให้ มันจะอ้วนนะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เละแล้ว
ได้ปะ
ได้แล้วอ่ะ
อันนี้ อันนี้ขอใส่เป็นสตรอเบอรี่ละกันนะคะ
เละ
<laughs> แล้วก็มันปนกับวิปครีมไปแล้วนะคะ ก็ขอกินรวมกันเลยนะ คำจะใหญ่หน่อยนะคะ
หมดไหม <laughs> หมดไหม ปากน้องกว้างมากแน่ๆเลยอะ
ขอตัดครึ่งนิดนึงนะคะ อันนี้ชิมเลยนะคะ
เมนูแบบ เป็นเป็นเป็นกรอบใช่ไหม กรอบนอกนุ่มใน ละลายในปาก ไอติมนะที่ละลายในปาก ขนมปังต้องเคี้ยว
น่ารักมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ จะบอกว่าร้านก็
น่ารัก
เข้ามาไม่ลึกนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ชิลๆแบบนี้ก็เข้ามากันได้นะคะ
เข้ามากันได้ ใช่
ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะคะ
ราดตรงนี้ก็ได้ นี
ช็อกโกแลตของที่นี่ก็
่
คือมันเข้มข้นมากๆเลยอะ
ใช
มองเห็น่ไหม
ราดมาเลย เดี๋ยวเราชิม เราให้แขกรับเชิญมาเป็นพิธีกรแทนเรานะวันนี้
<laughs>
ชื่อราดไปบนไอติมเลยกันได้ไหมอืม
อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบนะคะของลูกค้านะคะว่าชอบแบบไหนก็
แต่เราสองคน
ถ้ามากับเพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถเลือกได้นะคะแล้วแต่ชอบนะ
อืม แต่เราสองคนชอบทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs>
ก็ก็เลยเป็นอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวเราชิม
แล้วก็จะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะที่นี่นะคะคือคุ้มกับราคามากๆนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราชิมให้ดู เราให้เราให้
เอาละค่ะและสองเมนูสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะก็คือบราวนี่นั่นเองนะคะเป็น item เด็ดเลยนะคะสำหรับที่นี่นะคะก็โดย่ส่วนตัวคิมชอบมากๆเลยนะคะก็
ใช ใช
เดี๋ยวก่อนที่จะชิมเดี๋ยวแนะนำอีกเมนูหนึ่งก่อนดีกว่านะคะ
่ ค่ะส่วนเมนูนี้นะคะก็จะเป็นเค้กนมสดนะคะราดด้วยซอสมะพร้าวอ่อนนะคะก็ฉ่ำมากๆเลย
แค่ชื่อก็น่าทานมากๆแล้วล่ะค่ะเดี๋ยว่
ใช เราหยิบ
ลองมาทานกันเลยดีกว่านะคะ
หยิบช้อนแล้วโอเค
เดี๋ยวคิมจะลองเอ่อทาน
แอลมอนด์
ชิ้นที่มีอัลมอนด์ละกันนะคะ
นะคะเดี๋ยวทรายลองเป็นหน้าธรรมดานะคะนี่ตัดออกมาข้างในจะดูหนึบๆมากเลยเดี๋ยวชิมกันดีกว่าวิหนึบข้างหน้ามันจะกรอบๆเนาะ
อืม
พอกัดเข้าไปแล้วมันจะหนึบๆอืมถ้าแบบซื้อกลับบ้านเงี้ยเอาไปเข้าไมโครเวฟอะฉ่ำแน่นอนจะทำฉ่ำเราชิมแอลมอนด์มั่ง
อืม ทานกันไปครบทุกเมนูแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่หมดสักเมนูเลยนะคะยังไง่ก็ขอตัวไปทานให้ครบทุกเมนูก่อนละกันนะคะจะบอกว่าที่นี่อร่อยแล้วก็
ใช เห็นทีว่า ใช่
ดีมาก
เห็นทีว่าทานสองคนจะไม่หมดเราต้องโทรตามเพื่อนๆค่ะก็จบแล้ว
ๆค่ะ ขอตัวก่อนละกันนะคะ
ขอตัวก่อนจ้าบ๊ายบาย
Eat on the way.
ค่ะเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะเป็นช่วงแชะแหวกแนวนะคะในช่วงนี้นะคะตามที่สัญญากับท่านผู้ชมไว้นะคะว่าจะให้แขกรับเชิญของเรานะคะโชว์การร้องเพลงสักท่อนหนึ่งนะคะหนึ่งเขายัง <laughs> เขายัง
อ๋อเดี๋ยวขอสักนิดนึงละกันนะ
หนึ่ง ค่ะหนึ่งสองสาม
แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อยแต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้าคอยเฝ้าคอยเธอหันมาบอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดไม่ไหวว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นช่ำและเฝ้าคอยเฝ้าคอยเธอหันมามองฉันสักที
เย้ สำหรับวันนี้ครีมชอบเมนูไหนบ้างเอ่ย ประทับใจเมนูไหน
ก็ น่าจะเป็น honey toast มั้งคะ
เพราะว่า
อร่อยอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะชอบใช่
อร่อยใช่ไหมขนมปัง อ๋อชอบตรงไหนอะขนมปัง
ชอบถูกต้อง <laughs> อร่อยอ่ะ
ชอบทุกตรงอ๋อโอเค
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ Zana's Bean Coffee ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสมาถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะตามมา Checkin แบบพวกเราสองคนนะคะ ก็ถ้ามาจากถนนเพชรเกษมนะคะ ก็ตรงเข้ามาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ก็จะเห็นร้านล้างรถนะคะ แล้วก็ร้านสปานะคะ มองถัดมานิดนึงนะคะ ก็จะเห็นร้านซานาบีนชัดเจนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรายการ Eat on the Way ในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่อยากจะแชร์ ก็สามารถแชร์กันมาได้ที่ Facebook Fanpage On the way ค่ะ
Is on the way ค่ะ
และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถติดตามพวกเราสองคนได้นะคะ ช่อง YouTube Channel
MassComm BSRU วัน ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย